สวัสดีค่ะ พี่หนงนะคะ วันนี้จะมากับเทรนเนอร์น้องฝ้ายนะคะ วันนี้น้องฝ้ายจะมาให้แนวความคิดนะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายสำหรับเริ่มจากสำหรับทุกวัยก่อนนะคะ เป็น basic ทั่วๆไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ผู้หญิงและผู้ชายที่อยู่ในวัย 40 ขึ้นไปนะคะ 30 ปลายๆ แล้วก็ 40 ถึง 50 ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ควรมี do and don't อะไรที่ควรทำอะไรที่ต้องระวังนะคะ ที่เราจะหลีกเลี่ยง เดี๋ยวน้องฝ้ายก็จะพูดถึงเรื่องทั่วๆไปของการออกกำลังกาย แล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ เราใช้พลังงานเผาผลาญยังไงทำไมบางคนบอกว่าทานน้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังทานน้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่ จะเผาผลาญร่างกายได้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวน้องฝ้ายจะให้แนวความคิดค่ะ เชิญน้องฝ้ายค่ะ
คือสวัสดีครับวันนี้ก็จะเหมือนมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่า เกี่ยวกับการดูแลตัวเองว่าคือเหมือนทำไมเรา รูปร่างเราไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างแรกเลยผมก็จะแบ่งเป็นประมาณ เป็น อาหาร การออกกำลังกายการพักผ่อน หลักๆเลยคือมีอยู่สามอย่างครับ
อืม
คือแต่ละอย่างอะเราก็จะลงรายละเอียดไปคือว่า อาหาร เราต้องกินยังไง ออกกำลังกายเราต้องควรจะออกอะไรบ้างเริ่มจากอะไรการพักผ่อน
อืม
เท่าไหร่
อืม
แต่ก็แต่ละ ละอันก็จะลงรายละเอียดไปครับ
ทีเนี้ยอาหารนะคะ บางคนบอกว่าเราก็ทานน้อยแล้วว่าแล้วทำไมเรายังไม่ลดเลย อันเนี้ยมันมีปัญหาหรือว่ามันมีแบบข้อต้องควรระวังยังไงว่า ทานน้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นผอมลงเลย เพราะอะไร
เออคือบางทีคำว่าทานน้อยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
เออคือ
ยังไง
เอออย่างเช่นคือแบบบางคนทานน้อย
อืม
เออขนมนิดเดียวเองแต่อาทิเช่นว่าขนมอ่ะมันนิดเดียวจริงแต่คือมันอาจจะให้พลังงานที่สูง
อืม
สูงมากแต่ถ้าเกิด
ชา ชานมไข่มุก
เออก็นิดเดียวใช่ไหมแต่คือพลังงานมันก็สูง
<laughs> พรีเมียมพรีเมียมชานมไข่มุก
เนี่ยกินแบบกินเนี่ยเล็กๆอะไรเงี้ยแต่คือแบบ แต่ที่ไหนได้ที่กินพลังงานมันเยอะแต่ถ้าเกิดเราไปกินอะไรที่แบบ
อืม
เช่นข้าวหรือว่า อาหารที่มันแบบว่าอย่างผมง่ายๆเลยไก่ต้มผักต้มไข่ต้มอะไรเงี้ย
อืม
คือเหมือนแบบมันก็กินเยอะใช่ไหมแต่คือโดยรวมอะจำนวนพลังงานมันไม่เยอะอะ
อืม อืม
มันก็โอกาสที่เราจะกินแบบ เออกินเยอะมันก็เหมือนแบบมีน้อยแต่คือทีเนี้ยเหมือนแบบเรากินน้อยจริงอะแต่คือแบบน้อยแต่คือพลังงานมันไม่น้อยไง
อืม อืมอืม
เอออันนี้ก็คือแบบเออว่าทำไม
แต่ activity ของเรามัน activity หมายถึงกิจกรรมต่างๆที่เราทำไม่ว่าการออกกำลังกายการใช้ชีวิตมันอาจจะ มันอาจจะเผาผลาญไม่เท่ากับสิ่งที่เรากินเข้าไปหรือเราดื่มเข้าไปถูกไหม
เป็นไปได้ครับ
ใช่ไหมก็คือกิจกรรมในแต่ละวันด้วยเป็นสิ่งสำคัญเนาะ บางคนก็ ไม่เดินเลยจะนั่งรถหรือขับรถก็จะไม่เราก็ทำงานทั้งวันก็จะบอกว่าเอ๊ะเราจะหาเวลาช่วงไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างวันก็จะหาโอกาสที่จะได้มาออกกำลังกายก็ค่อนข้างยากทีเนี้ย ในระหว่างวันเนี่ยเดินไปรับประทานอาหารก็ได้นะคะเดินไปทานข้าวเนี่ยก็ช่วยได้การขึ้นบันไดอะค่ะถ้าไม่ได้สูงมากถ้าเราไม่ได้ทำงานอยู่ในชั้นฟลอร์ที่สูงมากเราเดินสักสองสามขั้นแล้วเราใช้ลิฟต์ ก็เป็นส่วนที่เราทำให้กิจกรรมต่างๆเราได้เผาผลาญพลังงานที่เรารับประทานเข้าไปในช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเช้าก็ได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะคะที่แนะนำเรื่องการออกกำลังกาย
การออกกำลังกายเราก็ควรแบบว่ามีทั้ง เป็น weight training ออกแรงต้านหรือเป็นแบบว่า cardio ก็เหมือนแบบว่า
อืม
อะไรที่หัวใจเราทำงานตลอด
อืม
เดินทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นที่เราชอบ
วิ่ง
ได้
เต้นรำก็ได้นะคะเต้นรำ
หมดครับแต่ก็ต้องควบคู่กับแบบพวกกิจกรรมแบบออกกำลังกายแบบแรงต้าน
ว่ายน้ำ
ผสมผสานกันไปครับ
แรงต้านเช่นอะไรบ้าง
ก็พวกยกน้ำหนักนู่นนี่นั่นแต่คือมันก็มีรายละเอียดของแต่ละอย่างว่า
อ๋อ
ทำเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่หนักแค่ไหน cardio ก็สัปดาห์หนึ่งมากเท่าไหร่กี่นาทีความเข้มข้นเท่าไหร่คือแต่ละอันรายละเอียดก็จะค่อนข้างจะลึกไปอีกครับก็ต้องไปศึกษาให้ดีครับ
ใช่ ใช่ นอกจากศึกษาแล้วนะคะสำหรับคนที่อย่างรุ่นพี่หนุ่งเนี่ยอาจจะบาดเจ็บง่ายเนาะที่เราพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการออกกำลังกายเนี่ย ไม่ควรออกกำลังกายแต่เราควรออกกำลังกายโดยเราจะต้องมีเทรนเนอร์ที่อย่างน้อยนะคะเราต้องมีเทรนเนอร์ที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเราว่าอะไรคือ do อะไรคือ don't อันไหนที่ควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนที่ควรหลีกเลี่ยงหรือว่า ท่าต่างๆนะคะในการยก weight เนี่ยเราต้องยกประมาณไหนองศาที่เรายกการย่อเข่านะคะหรือว่าการยกขึ้นหรือว่าการยกลงเนี่ยตัว weight เนี่ยอาจจะทำให้เราบาดเจ็บที่หลังหรือหัวเข่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะมีเทรนเนอร์นะคะอย่างน้องฝ้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็น private trainer ด้วยสำหรับคนที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อน้องฝ้ายได้นะคะเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ให้นะคะแล้วก็อาจจะมีทีมของน้องฝ้ายที่สามารถที่จะไปสอนให้ถึง ถ้าเกิดว่าอยู่คอนโดนะคะแล้วก็มี ฟิตเนสของตัวเองนะคะในคอนโดก็น้องก็สามารถที่ จะให้คำปรึกษาได้นะคะทีเนี้ยนอกจากว่าเราเนี่ยเราอาจจะศึกษาด้วยตัวของเราเองด้วยนะคะแล้วเราก็เรียนรู้นะคะว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรหลีกเลี่ยงนะคะสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือความสม่ำเสมอเนาะความสม่ำเสมอยังไงบ้างคะระเบียบวินัย
ใช่ครับระเบียบ คือก็ คือเราต้องทำเป็นเหมือนแบบให้เป็นเหมือนแบบไม่ฝืนตัวเองเกินไปเอาที่แบบคิดว่าเราอะ
ไหว
แล้วก็ทำได้ตลอดไป
เออเออ
คือถ้าเกิดเหมือนแบบเราไปดูคนที่แบบเก่งแล้วแล้วเขาทำแบบเข้มมากเลยเราไปตามเขาแต่คือเราทำไม่ได้ตลอดไปก็คือว่าล้มเหลว
ใช่ ใช
ถ้าเกิดเราทำน้อยๆแต่เป็นของ
่
ตัวตนของเราแต่ได้ตลอดไปคือเราสำเร็จ
เออก็คือความ
ใช่
intensive ของแต่ละคนไม่เท่ากันก็คือความเข้มข้นของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ ก็หมายถึง รวมถึงเรื่องอาหารด้วยว่า
อืมอืม
บางคนเขาแบบโอ้นู่นนี่ต้มต้มนับนู่นนี่นั่นตลอดแต่เราทำไม่ได้
นับแคลอรี่นับแคลอรี่ตลอด
เราก็เอาที่แบบเราทำได้คือ ไม่ถึงกับต้องนับแค่เป็น เลือกประเภทอาหารออกกำลังกายเขาโอ้หนักนู่นนี่นั่นเราก็เอาที่เราทำไหวเอาง่ายๆคือขอให้เราทำไปได้ตลอดไปอันนั้นคือเราประสบความสำเร็จครับ
อืมอืม ใช่แล้วเราก็จะดูแลตัวเองแล้วก็สุขภาพของเราได้อย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทุ่มเทไปสิ่งที่เราทำไปมันก็จะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้เหมาะสมกับตัวเราเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นเพื่อนทำได้เยอะแต่ตัวเองอาจจะทำไม่ได้อย่างเพื่อนแล้วก็ท้อใจ
อ่า ใช่ครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบมีหลายระดับนะคือเราก็เหมือนต้องเรื่องเลเวลของเราว่าเราแบบอยู่ในระดับ
เรา เราต้องการ
กินระดับไหนออกกำลังกายระดับไหนเราค่อยมาปรับว่าเราต้องอยู่ในระดับไหนโปรแกรมของเราต้องระดับไหน
อืม คืออย่างพี่โหน่งนะคะเคยมีเทรนเนอร์มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เคยเข้าฟิตเนสแล้วก็ เรามีเทรนเนอร์ส่วนตัวของเราเนี่ยหลายปีมากเลยเกือบเป็น10 ปีนะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราก็ ไม่ได้ achieve สิ่งที่เราต้องการมากมายนะคะเพราะว่า อย่างเทรนเนอร์ที่ฟิตเนสทั่วไปเนี่ยเขาก็อาจจะเขาก็ตามใจเราเราอยากคุยเขาก็คุยเราอยากเล่นนิดเดียวเขาก็สอนนิดเดียวเราอยากเล่นเยอะเขาก็สอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราจะไม่ได้ความเข้มข้นเหมือนเรามี private trainer ของเราเองนะคะเราก็มาสอนในที่ที่เราสะดวกสบายด้วยเหมาะแล้วเราไม่ต้องเดินทางไกลรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า อันนี้เหมาะกับเราทีนี้เราก็ต้องเลือกสิ่งที่เหมาะกับเราว่าแบบไหนเหมาะกับเราแล้วเรามีความรู้สึกว่า มัน work นะคะอย่างพี่โหน่งเนี่ย มาให้ฝ้ายมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยพี่ถือว่าพี่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วด้วยซ้ำไปเราจริงๆพี่โหน่ง train ไม่กี่เดือนเนาะ
ใช่3-4 เดือน 3 เดือน
3-4 เดือนแต่ว่าคือความเข้มข้น แล้วก็วินัยนะคะที่ฝ้ายดูแลอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รวมทั้งอาหารการกินที่เขาก็ให้ความใส่ใจด้วยพี่ทานอะไรบ้างพี่วันหนึ่งพี่ควรจะต้องทานโปรตีนเดี๋ยวเราคงจะมาพูดกันเรื่องโปรตีนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากหลายๆคนนะคะคิดว่าเอ๊ะทานโปรตีนจะอ้วนไหมโปรตีนที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ในจำนวนที่เหมาะสมกับน้ำหนักและก็อายุของเราเนี่ยเดี๋ยวน้องฝ้ายจะมาพูดคร่าวๆว่าเราควรทานหรือเราควรเลี่ยงอะไรยังไงบ้างนะคะในเรื่องของอาหารค่ะ
อืม คือถ้าเกิดเอาแบบ basic ง่ายๆเลยนะครับ
เราสามารถคำนวณได้เองด้วยเล็กๆเนาะ
ถ้าเกิดเรา
ไม่ยากไม่ยุ่งยาก
อารมณ์เราไม่อยากคำนวณนะเราก็ ง่ายๆเลยคือแบบ อาหารห้าหมู่ครับ แต่คือว่าหนึ่งจานให้มี
ห้าหมู่ก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน วิตามินเกลือแร่ใช่ไหมผักผลไม้
ใช่ก็เอาง่ายๆคือว่าในหนึ่งมื้อเราก็พยายามให้มีเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน
ไม่ติดมันนะคะได้ยินมาไม่ติดมัน
ไขมัน ไขมันอ่ะก็มีบ้าง
ไม่ติดมันคืออร่อยมากใช่ไหมติดมันคืออร่อยมาก
ไขมันก็แต่ละมื้อก็ควรมีแต่มีในปริมาณที่จำกัดดีกว่าครับก็ไขมันก็จำเป็นคือจำเป็นห้าหมู่คือไขมันก็ต้องมีคือเราก็ดูแค่ว่าหน้าตามันนะมีข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตมีเนื้อสัตว์มีไขมัน
อืม อืม
มีผักถ้าเกิดเราขาดผลไม้เราก็อาจจะไปกินในตอนเย็นนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ได้
สิ่งที่ควรเลี่ยง
อาหารพลังงานสูงครับ
เออเช่น
พวกขนมของทอดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> เค้กเค้กของทอด
ก็กินได้คือแต่เรา
หมูกรอบไก่ทอด
ก็กินได้นะครับแต่คือแค่
เลี่ยงๆหนัง
จำกัดดีกว่าจำกัดในบางมื้ออย่าไปใส่มันทุกมื้อครับ
หนังหนังอะค่ะ อืม อืมนานๆเราทานทีได้ค่ะไม่ใช่ว่าเราจะซีเรียสไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ ทุกวันก็ได้แต่เรา
แต่
จำกัดปริมาณนะครับ
หนังไก่อะค่ะเอาออกนะคะเลี่ยงหนังไก่เพราะหนังไก่เนี่ยมันมีแฟตค่อนข้างสูง แล้วก็มีอะไรอีกเนาะที่ต้องระวังอย่างพี่โหน่งเนี่ยฝ้ายคำนวณให้พี่โหน่งคร่าวๆก็คือ 40 4ขีดก็คือ400กรัมเนาะพี่โหน่งควรทานใช่ไหม
อ่า
โปรตีนวันละเท่าไหร่นะลืมแล้วดูดิ
อ่าอ่าคำนวณไว้หลายคนนะครับก็
พี่โหน่งจะอยู่ที่
อ่า
4ขีดเนาะ
สี่ขีดแล้วก็ไข่อีก
เออ
สามสี่ฟองนมอีกเล็กน้อย
สามฟอง เออเพราะว่าพี่โหน่งเป็นคนชอบทานไข่ต้มไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนตอนเช้าจะทานไข่อยู่แล้วสองฟองอย่างต่ำนะคะทีเนี้ยเพราะว่ามันง่ายแล้วก็มันสะดวกแล้วก็เราก็สามารถมาออกกำลังกายได้พี่โหน่งจะมีตารางของพี่โหน่งคือช่วงเช้าแล้วฝ้ายก็จะเป็นคนดูแลให้ช่วงเช้าแล้วก็จะทานอะไรบ้างตัวพี่โหน่งเองก็จะพยายามทานโปรตีนให้พอเพราะว่าถ้าเราทานโปรตีนไม่พอในวัยที่ตั้งแต่30แก่เลทแล้วก็40 50ไปเนี่ยมันจะมีผลกับผิวหน้านะคะผิวหน้ามันจะไม่กระชับมันจะมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะดูแบบว่ามีริ้วรอยนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ถ้าเราทานโปรตีนพอเราจะไม่มีริ้วรอยเราจะไม่เหี่ยวเราจะไม่ย่นเพราะบางคนเนี่ยถ้าออกกำลังกายมากๆบางคนเขาก็จะหน้าผิวพรรณเขาก็จะไปด้วยไปพร้อมกับน้ำหนักที่หายไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังก็คือต้องทานโปรตีนให้เพียงพอเนาะแล้วก็ทานผักผลไม้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ สรุปคือห้าหมู่ต้องจำเป็นครับ
ค่ะแล้วมันก็จะมีจำนวนที่เราควรรับประทานเราสามารถคำนวณได้คร่าวๆน่าจะพอหา search ได้นะคะศึกษาได้ด้วยตัวเองด้วย
<laughs> ใช่ สัดส่วนอาหารเปอร์เซ็นต์
สัดส่วนของอาหารแล้วก็น้ำหนักของเราและอายุของเราเนี่ยดูอายุด้วยไหมคะ
ส่วนมากก็ เป็นสัดส่วนดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ลงตัว
ให้ลงตัวอย่างพี่โหน่งเนี่ยก็ควรจะทานประมาณสัก300 ถึง 400 กรัมก็คือ3ขีดหรือ4ขีดนะคะ
ได้
ก็คือประมาณถ้าเราแล่ไก่ออกมาก็ประมาณสัก2ชิ้นเนาะ
ได้ครับแล้วก็มาแบ่งทำอาหาร
2ชิ้น 2ชิ้นครึ่งแล้วเราก็อาจจะแบ่งในระหว่างมื้ออาจจะไม่ได้ต้องทานโอ้โหอย่างนี้เราก็อิ่มตายอย่างพี่โหน่งเนี่ยไม่ได้เน้นคือ เมื่อก่อนนะคะเราทานอาหารเนี่ยเราค่อนข้างจะเน้นผักผลไม้มากแต่เราลืมไปว่าโปรตีนเราไม่เพียงพอเราก็ทำไมเราไม่ลงสักทีทำไมเราไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราลงแต่เราก็รู้สึกว่าผิวเราไปก่อนหน้าเราไปก่อนริ้วรอยเรามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราถึงมาทราบว่าฝ้ายบอกว่าพี่โหน่งต้องทานโปรตีนด้วยไอ้ตอนแรกเราคิดว่าถ้าทานโปรตีนแล้วเราจะอ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่พี่โหน่งก็ต้องเลี่ยงในส่วนที่มันเป็นไขมันอย่างเนื้อไก่เนื้อปลาที่มันย่อยง่ายแล้วก็อย่าทานที่มันติดมันเยอะๆหรืออย่าทานของทอดเยอะๆมันก็จะช่วยได้เนาะโปรตีนดีอะค่ะพยายามเลือกโปรตีนดีๆบางคนบอกว่าอ่ะแล้วโปรตีน shake อะดีไหม
ก็
คนทานกันเยอะเดี๋ยวนี้พี่หน่งเห็น
ไอเวเหรอครับมันก็
ใน 7-Eleven ก็มีขายถ้าเกิดเราเร่งด่วนเนาะ
มันก็ ก็ได้ครับในระดับหนึ่ง
สมมุติว่าเราทานไม่เพียงพอเราอาจจะทานโปรตีนเวย์ที่มันเป็นขายในเซเว่นก็มีขายแต่เลือกที่มีน้ำตาลน้อยอะค่ะเนาะก็พอทานได้มันก็จะช่วยได้ประมาณ25กรัมเนาะ25 กรัมต่อ1ขวดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ครับ ก็ ใช่
ก็ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆแต่อย่างบางคนเล่นกล้ามก็ต้องทานโปรตีนเสริมเนาะโปรตีนผงโปรตีน shake เสริม
แต่ถ้าเกิดเรากินแบบจากธรรมชาติได้ก็ดีกว่า
ก็จะดีกว่า จะดีกว่านะคะวันนี้ก็เราก็ให้ไอเดียสั้นๆเนาะ น้องฝ้ายมีอะไรแนะนำเพิ่มเติม นอกจากว่าทำให้สม่ำเสมอทานอาหารให้ครบ5หมู่เนาะซึ่งทุกคนทราบว่าทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็บางคนนะคะลืมนึกไปเนาะว่าเอ้าก็ทานน้ำแต่ว่าเป็นชาไข่มุกไง
ก็การนอนก็นอนให้เป็นเวลา
<laughs> ก็วันละ นอนให้เพียงพอ
6 ชั่วโมงขึ้นไปหลับสนิท
ดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ mineral water ก็ได้น้ำแร่น้ำอะไรก็ได้หรือน้ำที่สะอาดก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ทานน้ำให้เพียงพอหรือว่าบางคนแบบว่าติดของหวานทำยังไงอะถ้าติดของหวานอะ
ค่อยๆเป็นแบบว่าลด
ลดไป
ไปทีละนิดดีกว่า
คือบางคนก็แบบ ไม่ได้เลยเห็นเค้กไม่ได้เห็นขนมไม่ได้เลยพี่โหน่งจริงๆแล้วเป็นคนชอบขนมเหมือนกันแต่ว่าชอบขนมไทยนะไม่ค่อยเน้นเค้กไม่ติดขนมแต่ติดพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองซึ่งเห็นไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นไม่ได้เหมือนกัน
อืม ก็ ลดปริมาณก็ถ้าเกิดวันไหนเราอยากกินเราก็ต้องแบบมีกิจกรรมเยอะๆอะไรประมาณนี้ <laughs> ทดแทนกันไปแต่ก็ลดจำนวนมาก็เหมือนถ้าเกิดอยากจะกินก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเช่น
เออ ใช่ใช่ ขยับเข้ามาใกล้กล้องนิดนึงคือดูความใสของหน้าน้องฝ้ายนะ
เช่นแบบว่าถ้าเกิดเราอยากกินก็ต้องแบบมีกิจกรรม
ถ้าเราออกกำลังกายได้ขนาดนี้หน้าเราจะใสขนาดนี้กระเถิบมาใกล้ๆกล้องหน่อยเลย
นู่นนี่นั่น อ่าครับ
เห็นไหมคือ มันไม่ได้ช่วยเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยเนาะและทำให้ผิวพรรณเราสดใส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาที่เราได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เราก็มีความสุขอ่ะมันมีฮอร์โมนที่หลั่งออกมานะคะทำให้เราแบบมีความสุขด้วย แล้วก็ไม่เศร้าไม่เครียดกับงานจนเกินไปอ่ะชีวิตมันก็สดชื่นนะคะ สดชื่นสดใสขึ้น แล้วก็เรามีกิจกรรมเหมือนเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มีความสุขมากขึ้น อย่าคิดว่าเฮ้ยอายุ 40 อายุ 50 อายุ 60ทำงานก็เหนื่อยแล้วทำงานก็ล้าแล้ว เราจะให้มันมีความสุขกระฉับกระเฉงเหมือนเด็กวัยรุ่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราทำได้กับการออกกำลังกายก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นได้ในทุกๆวันนะความสำคัญที่สุดเนี่ยนอกจากเรามีความสุขแล้วนะคะ เรามีความสุขกับการออกกำลังกาย เรามีความสุขกับร่างกายเราที่แข็งแรงขึ้นนะเราหลีกเลี่ยงการไปพบหมอ หรือว่าไปพบแพทย์ เพราะว่าเราป่วยโดยไม่รู้สาเหตุบ้าง จากความเครียดบ้าง จากหลาย ๆ เรื่องบ้างเนี่ยจากงานบ้างจากปัญหาต่างๆ ที่รุมเร้านะการออกกำลังกายก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้เรา ได้มีความสุขนะคะ สดชื่นขึ้นในแต่ละวันเล็กๆ น้อยๆในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขนะคะมันอยู่รอบตัวเราอยู่ที่เราจะเลือกนะคะอยู่ที่เราจะ ใฝ่หานะคะ อยู่ที่เราจะสรรหาสิ่งที่ดีๆ ให้กับตัวเราเองนะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณน้องฝ้ายมากๆนะคะ ที่เสียสละเวลามาให้กับแฟนๆ follower ของพี่โหน่งนะคะ อย่าลืมไปติดตามเพจของพี่โหน่งนะคะ 50 plus นะคะแล้วก็ใน YouTube เนี่ยออมง่ายสบาย by แอร์พี่โหน่งนะคะ ก็จะมีคอลัมน์มากมายเกี่ยวกับเรื่องการออมด้วยนะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เกี่ยวกับการทำงานอดิเรกให้เป็นรายได้ประจำนะคะ พี่โหน่งทำดอกไม้ด้วยนะคะ ก็ลองไปติดตามดูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ follower นะคะที่เข้ามาวิวแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ข้างล่างด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ติดต่อของน้องฝ้ายไว้นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากได้ personal trainer นะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอ ให้ไอเดียสั้นๆ แล้วก็ขอจบกัน วันนี้ก่อนนะคะ ก็ให้ใครสนใจใครอยากจะสอบถามอะไรเข้ามาก็inbox เข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ่า
บ๊ายบายค่ะ